ระวังปิดตรงมุมให้ดีๆมุมตรงนี้ครับหมูจะออกตรงมุมตรงกลางๆไม่ค่อยออกหรอกครับปิดไม่ค่อยได้ อันนี้ได้อยู่พอได้อยู่ตรงกลางแต่ว่าสำคัญคือตรงมุมให้ให้เขาขึ้นมาได้ เออนี่ นี่มาจับตรงนี้ เออโอเค
ปล่อยปล่อยให้มันเดินก่อน
เดินอันตรายพวกนี้เป็นมานะครับ
เพราะกากน้ำตาล
กากน้ำตาลมาสักไม่รู้กี่ลิตรก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบ
ผสม
น้ำไอ้ขวดน้ำโพลิตอะครับ เราก็ละลายน้ำปุ๊บมันอยู่ได้แค่สี่ชั่วโมงหลายๆคนเข้าใจผิดในการให้วิตามินต่างๆคือให้ตอนเช้าตอนไหนก็ได้หนูก็กินไปคิดว่าไม่ได้กินแต่จริงๆคือถ้าเราต้องได้ทานข้าวนะครับก็คือไม่ทานไม่ได้นะครับนี่ครับก็คือเตรียมกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีทางนี้ครับนี่ครับนี่
ครับ ครับ
ไม่ทานไม่ได้ครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอโนนไทยครับจังหวัดนครราชสีมาครับมาวันนี้ นี้ก็มาส่งหนูนะครับให้คุณพ่อนี่ครับอยู่ห่างจากถนนเส้นใหญ่ไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งนี้ดูบรรยากาศค่อนข้างจะดีมากๆนะครับมีบ่อเลี้ยงปลาครับตรงนี้ครับนี่ครับบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้วแกก็มีนาตรงนี้ครับคือเป็นแกทำแบบเดินตามรอยพ่อครับก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับแล้วแกก็จะมาอยู่ที่นี่ครับนี่ตรงนี้ก็เป็นทำเพิงครับก็พอทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็อยากหาอะไรมาเลี้ยงให้มันแบบ อ่าเยอะแยะครับเยอะแยะอยากมาเลี้ยงแบบนั้นโน่นนี่ให้มันครบสูตรเนาะนะครับอาหารการกินทุกอย่างก็มีนะครับตอนนี้แกก็เริ่มมาเลี้ยงหนูนะครับเดี๋ยวยังไงไปแนะนำให้กับคุณพ่อแกนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทำเพิงไว้นอนรอดูหนูครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ต่อเพิ่มเข้ามาครับ นี่มาฝั่งนี้ครับ มาคุณพ่อฝั่งนี้ครับผม นี่เนี่ย สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อคุณพ่ออะไรครับผม
ทองสุขครับ
พ่อทองสุขคุยกับท่านผู้ชมครับคุณพ่อทองสุขอยู่นี่อยู่ที่ไหนครับพ่อหมู่บ้านอะไรครับ
อยู่ที่อำเภอโนนไทยครับ
เอาหมู่บ้านก่อนพ่อ
หมู่หมู่หมู่ที่สิบสองครับบ้านพะไลครับตำบลปำปังอำเภอ
หมู่สิบสองบ้านอะไรนะครับบ้านอะไรนะ ชื่อหมู่บ้าน
บ้านไพร
หมู่บ้านพะไล
บ้านพาไล
ครับ
บ้านพาไลใช่ไหมครับ
ที่มันก็อ่านบ้านไพรบ้าน
ตำบล
ตำบลปำปังอำเภอโนนไทยครับ
ไพร
อ๋อบ้านไพรตำบลกำปัง
ครับอำอำเภอโนนไทย
อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสี
จังหวัดโคราชครับ
โอเคครับโคราชคุณพ่อว่าภาษาโคราชได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ครับ
โอเคครับคุณพ่อครับเริ่มต้นอยากจะเลี้ยงหนูคิดยังไงจึงอยากเลี้ยงหนูครับนี่คุณพ่อ
คือว่าผมแบบว่าคือหนึ่ง อะไรผมก็เคยเลี้ยงมาหมดแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่า ยังอยู่นี่แหละยังไม่ลองเลี้ยงดูครับ
อ๋อก็คืออยากลองเลี้ยงทุกอย่าง
ครับ
อ๋อทุกอย่างเลี้ยงหมดแล้วก็เหลือแค่หนูยังไม่เลี้ยง
นี่แหละอยู่นี่ ครับ
โอเคครับก็คือปกติรู้จากไหนมาครับก็มีคนการเลี้ยงหนูกันเนี่ยได้ความข้อมูลมาจากไหนครับ
ข้อมูลจากก็ดูทาง YouTube ดูไอ้นี่แหละครับ
เลี้ยงต้นหนูยังไม่เคยหนูเลี้ยง
ก็ดูทั้ง
<laughs>
YouTube ดูไอ้ดูทั้งนี่แหละครับทั้งไลน์ทั้งไหลแหละครับ
อ๋อครับผมก็คือดูดาว YouTube ไปก็เจอเจอดูมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับเนี่ยถึงจะตัดสินใจเลี้ยงครับเนี่ย
ดูมาสามสี่เดือนแล้วครับ
อ๋อดูสามเดือนดูไปดูมาร้อนเลย
ครับ
ร้อนไปเรามาอ่ะเลี้ยงดีกว่า
ครับ
<laughs> โอเคครับมาครับเดี๋ยวผมให้พ่อแนะนำรบกวนแนะนำเรื่องนี้นิดนึงครับในส่วนของบ่อที่นี่ครับที่อำเภอโคที่โนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยบ่อความสูงสี่สิบเซนความกว้างแปดสิบราคาเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้มันร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบบาท
ฝาร้อยหนึ่ง
ฝาร้อยหนึ่งอ๋อในซื้อฝามาใส่ด้วย
ครับครับ
โอเครวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาท
ประมาณสามร้อยสี่ร้อย
ครับสามร้อยกว่าบาทครับนี่หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยอ่ะสามร้อยกว่าบาทกับสี่ร้อยฝาด้วยเนาะ
ครับ
นะครับประมาณชุดละสี่ร้อยทั้งหมดก็โอเคครับทำระบบน้ำได้สุดยอดมากครับนี่ครับอันนี้ก็ทำเป็นระบบน้ำเนาะครับนี่อันนี้คือน้ำเข้าเนาะเป็นระบบน้ำจุกน้ำหมูนะครับนี่นะครับนี่ครับจุกน้ำหมูนะครับแต่จริงๆจุกน้ำหมูนี่คือถ้าทำระบบระบายไม่ดีนี่อันตรายนะครับเพราะว่ามันจะตันพอมันตันแล้วมันจะจะท่วมบ่อนะครับต้องทำที่ระบายออกไปดีๆนะครับนี่ฮะก็ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ในส่วนของบ่อหนูพ่อแม่พันธุ์ฝั่งนี้จะทำเป็นบ่อขุดไหมเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็นี่ฮะแกใช้กระเบื้องแบบนี้เลยนะฮะนี่อันตรายมากครับหนูออกได้นะครับประมาณนี้นะฮะนี่หนูออกได้แน่นอน
ครับแล้ว
แต่หนูเขาจะออกระวังปิดตรงมุมให้ดีๆมุมตรงนี้ครับหมูจะออกตรงมุมตรงกลางๆไม่ค่อยออกหรอกครับปิดไม่ค่อยได้อันนี้ได้อยู่เพราะได้อยู่ตรงกลางแต่ว่าสำคัญคือตรงมุมให้ให้เขาขึ้นมาได้มุมทุกมุมนะฮะมุมทุกมุมนะครับ
มันไม่มี เดี๋ยวแผ่นเรียบเลยพอดีมันไม่มีเวลา
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้ว่าหนูจะยังอยู่ไหม
ผมต้องนอนเฝ้าคืนแหละ
เออพรุ่งนี้หนูจะยังอยู่ไหมตื่นมาอ้าวหนูไปไหนหมดแล้วไปเที่ยวไหนแล้วโอเคครับผมเนี่ยนี่ก็เป็นเพิ่งเริ่มเรื่องใหม่เนาะยังไม่รู้จะบอกอะไรเนาะว่าเอ๊ะจะแนะนำอะไรไม่ไม่รู้จะบอกอะไรโอเคครับพ่อ
ครับ ผม
ถ้ามีคนสนใจพ่ออยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูที่นี่สามารถมาเยี่ยมชมได้ไหม
ได้ครับ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนอีกรอบพ่อ
ที่บ้านพะไล
บ้านพะไล
หมู่สิบสองตำบลกระปังอำเภอโนนไทย
ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมามีเบอร์โทรไหมพ่อ
ครับ เบอร์
คุณพ่อจำไม่ได้นะฮะนี่ก็
ครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าหกนะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สองศูนย์สี่นะครับเนี่ยเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์เก้าหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่นะครับคุณพ่อสุขนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูนะครับ
มาได้ครับ
แถวแถวอำเภอนี้นะครับอำเภอใกล้เคียงเนาะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมคุณพ่อได้เนาะครับ
ครับครับ
วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิผมท่านกับพ่ออะไรครับผม
พ่อทองสุขครับ
คุณพ่อทองสุขขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนจ้า
ชื่อคุณพี่อะไรครับผม
ชื่อจืดจ้า
พี่จืดนะครับร้านเปิดร้านชื่อร้านอะไรนะครับ
จืดโสเจ้ง <laughs>
จืดโซเชง ไอ้คุณพ่อครับ ตอนตอนอันนี้นี่คือเป็นเป็นพี่ชายเลยครับ
ก็ ก็เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นญาติกันนับถือกันนี่แหละคนนับถือจ้ะ
อ๋อเป็นเพื่อนนับถือกันโอเคครับคุณพ่อก็คือเลี้ยงหนูมาก่อนแล้วเนาะเริ่มลองเลี้ยงพร้อมกัน
เลี้ยงพร้อมกันนั่นแหละ
ป้องกัน
อ๋อวันนี้ก็คือมามามาดูมาให้กำลังใจกัน
<laughs> ป้องกัน จ้าก็ไปมาหาสู่กันประจำ ทุกวันแล้วมาเล่นน้ำกันทุกวัน
อ๋อ อ๋อครับผม เนาะก็มาคุยกันว่าเอ๊ยยังไงเราทำอะไรดีโควิดไม่มีอะไรทำก็พากันเลี้ยงหนูเล่นซะ
จ้า จ้า นั่นเลยพอดีชอบชอบคือกันกันเลย
เออร้านอาหารก็เปิดไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม ครับอันนี้ก็ มีของแถมให้ครับนี่นี่ครับของแถมเป็นเสื้อนะครับ ฮะมาสองคนอีกคน <laughs> คุณพ่อคนละตัวเลยครับโอเคนะครับโอเคครับนี่
ขอบคุณครับ
เอฟซี เอฟ ซี ครับวันนี้
ขอบคุณครับ
มาตามมามาตามให้เสื้อนี่คุณพ่อให้เสื้อนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนิดนึงครับในส่วนของการ จับหนูเนาะจับหนูจริงพ่อก็เป็นอยู่แล้วแหละเนาะครับ
ก็เป็นเนาะเป็นคัดมือหรอ
อันนี้ก็ เด่นถุงมือนะคุณพ่อมีครีมแล้วผมก็แถมถุงมือให้นะครับถุงมือ ถุงมือนี้มันจะไม่หนาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะจับหนูโอเคเพราะว่ากัดไม่เข้าหรอก แต่มันจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เข้าแน่นอนแต่ประเด็นก็คือที่ให้มันบางๆก็คือเราจะจับรู้ว่าเออมันมีหางมีอะไรนะครับเพราะปกติถ้าถุงมือหนาเกินไปเนี่ย เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยจับอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับประมาณนั้นโอเค นี่นะ
ตอนอันนี้นี่นี่หนูใหม่หนูเก่านะนี่
ไม่ครับ
ใหม่ครับ
นี่ครับจับนี่ตัวนี้มันเคาะเรื่องนี้ครับ เออนี่ นี่จับตรงนี้ เออโอเค
ปล่อยปล่อยมันเดินกัน
เดี๋ยวอันตรายพวกนี้เห็นไหมดูขนมันครับขนพองอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับนี่
เอาคนพอมัน อ่าคนพอมัน
เออเข้าไปแล้วมันจะออกมามันจะไม่ค่อยมีกลิ่น ผสมครับผสม
อย่างไอ้ไอ้อย่างไอ้พวกไบโออะพอพอผสมมันแล้วอย่างปกติ
อืม
มันเคยกินน้ำมดสมมติปกติมันเคยกินน้ำมดวันละวันละลิตร
ครับ
พอพอไอ้ใช่บีเอ็มหนึ่งมาไอ้ใช่ไบโอสามสองวันสามวันมดลิตรเลยนะ <laughs> แบบมันไม่ค่อยเล่นมันแก้มเป็นกรณีมันไม่เล่นน้ำเฉยๆมั้ง
ก็คือ มันเป็นอย่างนี้ครับ คือบางทีหนูเขาอะไรที่เปลี่ยนกลิ่นหนูเขาจะไปไปต่ออย่างอื่น เปลี่ยนกลิ่นปุ๊บเขาจะไม่กล้ากิน เขาจะไม่กล้ากินครับ เขาจะไม่กล้ากิน เขาจะไม่กล้ากินมันเลยไม่ค่อยหมด พอสักพักอยู่ตัวแล้วเขาก็จะเหมือนเดิมแต่ที่หมดคือไม่ใช่เขากินไม่กินหรอกเขาเล่น
เล่น
เขากดทิ้งทั่วทีบทั่วแดน
ถังนี่นะเหมือนวันละถังตอนร้อนๆนะหนูอะไรมันกินน้ำเปลืองแท้วะ
กดเล่นครับ จี เอ็ม นี่ก็ไม่แนะนำให้ว่าซื้อแล้วก็ใช้เลยครับแนะนำให้ขยายก่อนเนาะ ซื้อกากน้ำตาลมานะครับ
ตัวกลางน้ำตาล
กากน้ำตาลมาสักไม่รู้กี่ลิตรก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบ
ผสม
น้ำไอ้ขวดน้ำโพลิตอะครับ เราก็ใช้เนี่ยหนึ่งช้อน กากน้ำตาลสามช้อนผสมไว้แล้วก็ แล้วก็อย่าใส่น้ำเต็มให้มันมีที่ระบายอากาศมันสักประมาณสักห้าเซนเนี่ยฮะ
มันมันมันก็จะเหมือน เหมือนเรามักเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรตาแบบแบบเดียวกันเนาะ
แล้วก็เราขยายไปเลยขยายขยายไว้เยอะๆแล้วเราก็ให้ตลอดมันจะได้ไม่ต้องเปลืองเราเนาะโอเคนี่จบเนาะครับในเรื่องการทำอันนี้ทุกอย่างต่อไปครับอันนี้ก็คือจะเป็นวิตามินนะที่ผมอันนี้ทำออกมานะครับจริงๆก็คือ มันเป็นวิตามินที่เขามีอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมไปดูลูกฟาร์มแล้วเขาก็เออใช้ดีตอนแรกไปหนูเขาไม่ได้เรื่องนั่นนู่นนี่เป็นหวัดตายบ่อยอะไรเงี้ยครับ แต่พอเขาเริ่มให้ตัวนี้มันก็เริ่มดีขึ้น พอดีขึ้นผมเลยบริษัทอยู่ไหนผมก็ติดต่อบริษัทแล้วผลิตเองแล้วก็เพิ่มตัวยานิดหน่อยเกี่ยวกับให้มันตรงกับตัวหนู
เห็นอยู่แต่ในบริษัทเห็นให้ผมอยู่อันนี้แหละ
ครับผมเกี่ยวกับหนูนิดหน่อยผมก็โอเค ผมก็เลยผลิตมา อันนี้มันมีข้อดีก็คือปกติที่เราซื้อไบโออะไรมาครับไปเป็นแบบนี้ แบบผงเนี่ยครับไปละลายน้ำเนาะละลายน้ำปุ๊บมันอยู่ได้แค่สี่ชั่วโมงหลายๆคนเข้าใจผิดในการให้วิตามินต่างๆ คือให้ตอนเช้าตอนไหนก็ได้หนูก็กินไปคิดว่าไม่ได้กินแต่จริงๆคือ ถ้ามันเกินสี่ถึงหกชั่วโมงไปแล้วพวกพวกนี้วิตามินพวกนี้ครับมันจะไม่มีฤทธิ์มันจะเหมือนน้ำเปล่านะครับ แต่ตัวนี้ครับแบบน้ำเนี่ยคือมันอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วให้ตอนไหนก็ได้นะครับฤทธิ์มันอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แต่พวกนั้นก็ดีแต่ว่าเราต้องให้ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นตอนให้พวกเนี่ยเราต้องไล่น้ำออกให้หมดก่อนให้มันเหลือน้ำไปใกล้ๆมันเลยนะครับ แต่พวกเนี้ยไล่น้ำลำบากอยู่มันน้ำมันเยอะ ไล่ออกนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ในการให้ระบบน้ำเนี่ยค่อนข้างลำบาก แต่คุณพ่อแนะนำ
มันมันมันไม่ใช่แบบ
ครับ
ยุคหน่อย
ถ้าคุณพ่อแนะนำแบบนี้ถ้าเป็นระบบน้ำนี้ให้ไม่ค่อยดีต้องเป็นระบบนี้ครับ แบบนี้มันจะเป็นแบบผงอันนี้ผสมอาหาร อันนี้ผสมอาหารก็คืออยู่ได้ตลอดอะครับ
ผสมอาหารให้กินก็ได้
ผสมอาหารให้กินนะครับ อันนี้หนึ่งไอหนึ่งกรัมต่ออาหารหนึ่งกิโลห้ากรัมห้ากรัมห้ากรัมก็เท่านี้ครับ ต่ออาหารหนึ่งกิโลเนี่ย ผสมได้ครับ ผสมผสมผสมแล้วก็ให้มันกิน พวกนี้มันก็ช่วยแบบหนูเจริญเติบโตดีกินอาหารเก่งสุขภาพของเขาจะดีนะครับ
ค่ะ
มาโคราชบ้านเองทีครับ เราต้องได้ทานข้าวนะครับ
ครับ
ก็คือไม่ทานไม่ได้นะครับนี่ครับก็คือเตรียมกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีทางนี้ครับนี่ครับนี่
นั่ง
ครับ
นั่งนั่งไกลๆกันอย่างนี้มันอย่าเอาแบบนโยบายรัฐบาลเด้อ
ไม่ทานไม่ได้ครับ <laughs> ทานไม่ได้นะครับ
ผัวเมียนั่งรถไปคันเดียวกันเพราะเขาร้านอาหารไหนไปนั่ง
กด subscribe ให้หรือยัง